โอเคครับ test รถถังของคุณนูชิตานะครับ จากร้านตุ้ยแมดทอย test ก่อนส่งนะ เวลาเปิดทั้ง2สวิตช์นะครับเปิด2สวิตช์ เติมน้ำก่อนนะครับ เวลาเล่นน้ำธรรมดาเติมสักประมาณ เนี้ยประมาณ นี้ครับ ประมาณนี้ก็ได้ เติมประมาณนี้หน่อยๆนึง เปิดตัวรถ เปิดรีโมทโอเค เปิดสตาร์ท เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวา กระบอกโคม ขึ้นลง ควันออกนะฮะนี่ควัน ถ้าไม่เติมน้ำควันจะไม่ออก เวลายิงกระสุนกดตรงนี้ก่อน แล้วก็กดตรงนี้